ครับมาดูร้านสโนวี่ครับ เป็นเครื่องปั่นน้ำเป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบสำเร็จรูป เนี่ยพี่เขาขายดีจนจะหมด แก้วสุดท้ายพอดี มันต้องใช้เวลาทำนานไหมพี่เนี่ย
ประมาณ ยี่สิบ นาที
ต่อยี่สิบนาทีถึงจะได้หลอดหนึ่ง
เคลียร์
ครับ อันนี้เราใช้ไฟอะไรครับพี่ ไฟบ้านอ๋อ ครับเครื่องปั่นสโนวี่นะครับ
ได้ฝึกภาษาอื่นบ้างหรือเปล่า
น่า ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับเนี่ย ร้านพี่ก็ตกแต่งด้วยดี
ต้องฝึกสติปัญญาให้แกร่งไปพร้อมกับร่างกาย
ไม่แพงครับสิบบาทสิบห้าบาท อันนี้พาหนูออกมาซื้อ
ถ้าโตขึ้นอยากครอบครองมันแล้วก็
ก็แปลกใหม่ครับเป็นอาชีพใหม่
ต้องแสดงให้พ่อเห็นว่าลูกแกร่งพอจะสวมมันได้
ถ้าหมดนี้ก็ต้องรออีกยี่สิบนาทีถึงจะได้เกล็ดน้ำแข็ง
ถ้าปั่นไปเรื่อยๆมันก็ไม่ต้องรอ
อ๋อไม่ไม่ต้องรอเลยใช่ไหมพี่
แค่ครั้งแรก
อ๋อนี่ครั้งแรก เดี๋ยวพี่จะเขาจะเติมอีกครั้งหนึ่ง
ถ้ามันเติมไปเรื่อยๆมันก็ไม่ต้องมา
อ๋อครับ
หาผมเจอได้ไง
แก้วสุดท้ายพอดีเลยครับ
ฉันรู้ตลอดว่าลูกๆฉันอยู่ไหน
เกือบไม่ได้กินแล้วฮะ
ฉันปล่อยให้แกใช้ชีวิตสิบปีไม่เห็นไปถึง